สิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ได้รับความคุ้มครอง และไม่สามารถจดสิทธิบัตรได้ มีอะไรบ้าง เชิญรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมทนายคมสันสุขุล ผู้ก่อตั้งบริษัททนายไซเบอร์จำกัด มีประสบการณ์ว่าความมากว่า 10 ปีนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของสิ่งประดิษฐ์อะไรบ้างที่ไม่สามารถจดสิทธิบัตรได้ และกฎหมายก็ไม่รับรองไม่คุ้มครองนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่จดสิทธิบัตรไม่ได้ ตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 ซึ่งก็บัญญัติไว้ตามมาตรา 9 นะครับ การประดิษฐ์ดังต่อไปนี้ไม่ได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติวงเล็บ 1 จุลชีพ และส่วนประกอบส่วนใดส่วนหนึ่งของจุลชีพที่มีอยู่ตามธรรมชาติ สัตว์ พืช หรือสารสกัดจากสัตว์หรือพืชวงเล็บ 2 กฎเกณฑ์และทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์วงเล็บ 3 ระบบข้อมูลสำหรับการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์วงเล็บ 4 วิธีการวินิจฉัยบำบัด หรือรักษาโรคมนุษย์หรือสัตว์วงเล็บ 5 การประดิษฐ์ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดี อนามัย หรือสวัสดิการของประชาชน สิ่งประดิษฐ์ที่จดสิทธิบัตรไม่ได้วงเล็บ 1 จุลชีพและส่วนประกอบส่วนใดส่วนหนึ่งของจุลชีพที่มีอยู่ตามธรรมชาติ สัตว์ พืช หรือสารสกัดจากสัตว์หรือพืช เนื่องจากจุลชีพหรือว่าสัตว์หรือพืชเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดจากการประดิษฐ์หรือคิดค้นของมนุษย์ ไม่สามารถนำมาจดสิทธิบัตรได้นะครับ แต่ถ้าเป็นวิธีการกรรมวิธีการผลิตสัตว์ พืช จุลชีพ แบบนี้ก็สามารถนำมาจดสิทธิบัตรเพื่อให้ได้รับความคุ้มครองได้นะครับวงเล็บ 2 กฎเกณฑ์และทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ก็ไม่สามารถนำมาจดสิทธิบัตรได้นะครับ เนื่องจากว่า บรรดากฎเกณฑ์และทฤษฎีต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เป็นกฎเกณฑ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น แต่ถ้าหากนำกฎเกณฑ์และทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มาทำอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ หรืออุปกรณ์ทางเครื่องมือแพทย์ แบบนี้ก็สามารถนำมาจดสิทธิบัตรได้เหมือนกันนะครับวงเล็บ 3 ระบบข้อมูลสำหรับการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะมีระบบที่เรียกว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ก็จะหมายถึงพวกคำสั่งชุดคำสั่ง หรือสิ่งอื่นใดที่นำไปใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ไม่สามารถนำไปจดสิทธิบัตรได้นะครับ เนื่องจากว่าได้รับคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์แล้ว เป็นงานวรรณกรรมนะครับวงเล็บ 4 วิธีการวินิจฉัยบำบัด หรือรักษาโรคมนุษย์ หรือสัตว์ ขอรับความคุ้มครองไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นการคิดค้นเกี่ยวกับพวกยารักษาโรค อุปกรณ์หรือเครื่องมือทางการแพทย์ แบบนี้ก็สามารถขอจดสิทธิบัตรได้นะครับวงเล็บ 5 การประดิษฐ์ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของอนามัย หรือสวัสดิการของประชาชน ไม่สามารถจดสิทธิบัตรได้นะครับ เช่น อุปกรณ์หรือเครื่องมือทรมานคน อุปกรณ์เครื่องมือทำร้ายสัตว์ หรือเครื่องมือเกี่ยวกับการเล่นการพนัน แบบนี้ก็เป็นขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน ไม่สามารถจดสิทธิบัตรได้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลามีค่ามารับชมคลิปนี้ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมขอฝากกดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ